ภริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตะลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตุมหิเข ต เต ภุมมาจายันตุเทวาชละทลวิสเม ยักขะคันทัพนา คา ติทันตอาสันติเกยังมุนิวะรวจนัง สาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อะยัมภทัน ตา
มยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาภลาติงโครัมปนาลวกมากมถาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมัตถภูตังทาวาคิจากกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคากมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวคาภินิยาจินจายทุตวัจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาอธิติภุชเก นะสุทัฏฐหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
Handa mayaṃ mettāpharaṇaṃ karoma se.
Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข Niddukkho homi. จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ Avero homi. จงเป็นผู้ไม่มีเวร Abyāpajjho homi. จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Anīgho homi. จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข Sabbe sattā averā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Sabbe sattā anīghā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พลาดจากสมบัติอันตนได้แล้ว Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป
หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรัง อาจาริยูปการาจะมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยะโมนิตามนุสสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวตันอุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยะถาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม พุทธาธิบวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเว นะ มาโรกาสังลพันตุมา